เกงในนี่หว่าแถมเป็นเกงในสีดำลายลูกไม้ซะด้วยของคุณโทมิโยะที่เปลี่ยนชุดเมื่อกี้เหรอ เธอน่าจะทำหล่นไว้ซุ่มซ่ามอีกแล้วสินะ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินเข้ามาชิบหายแล้วคุณโทโมโยะกำลังเดินกลับมาเหรอเนี่ย ถ้าถูกจับได้แล้วก็มีหวังได้ลงไปคุยกับลากมะม่วงแน่ๆ อยากคุยวะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
ทำไงดีวะเนี่ยมึงก็วางดิ ผมรีบเอากางเกงใน <laughs> กระเป๋ากางเกงในฮะ ยัดใส่กระเป๋ากางเกงใน กระเป๋ากางเกงในทันทีอ๋อ <laughs> กางเกงในทันทีไอ้สัตว์เอ้ยไป คุณโทรมาเยอะ
うんうん。
รีบเรื่องงานก็ดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อนครับ มาแล้วผมก็รีบเดินออกมาผมไม่ได้ใจเก็บกางเกงในนั้นนะจริงๆนะแค่มีโอกาสเก็บมันไว้อย่างนี้กล้าผ้าผมเลยต้องเอาเนียนมาใส่กระเป๋ากางเกงในไว้
กางเกงกระเป๋ากางเกง
กางเกงไว้เท่านั้นเองโอ้โหไอ้หมกมูล
กางเกงใน ให้ทันที
ในตอนนี้ถ้าเอาไปคืนแล้วก็ไม่หวังถูกจับได้อย่างไง
ใจหมกมูน เราจะไม่สบาย
ผมจำใจเดินออกมาเพราะว่าพกของกลางติดตัวอยู่ในกระเป๋าโดนรวบแน่มึง
สปอยได้โอ้เรียบร้อย
รู้สึกผิดชะมัดยาก
<laughs> โอ้
แต่ฉันอยาก กว่าจะทำงานให้คุณโทโมโยะเสร็จท้องฟ้าก็มืดสนิทไปเสียแล้ว โอ้ผมเดินกลับมาที่บ้านอย่างเหนื่อยล้าแล้วก็ตรงไปยังห้องนอนของตัวเอง ขอพักหน่อยเถอะเห็นเตียงนอนแสนนุ่มนิ่มผมก็ล้มลงบนนั้นพลางมองที่เพดานแสงว่างเปล่าไม่นะ เหนื่อยชะมัด ระหว่างที่บ่นกับตัวเองก็นึกถึงสิ่งบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลัง โอ้ my god
โอ้ยอยู่ออกมา
ผมหยิบมันออกมามันคือกางเกงในลูกไม้สีดำนั่นเอง
เอ้ย ไม้ด
ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้อยากหยิบมาจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะขโมยโอ้ขอโทษ แฮ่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 
ำเอ๊ะกินอะไรเปล่า
เฮียวเฮียวเฮียว จะว่าไปคุณโทโมโยะที่เป็นมิโกะใส่ของดีไว้ในชุดอันศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย ไม่ได้เสียอันตรายชะมัดตอนนี้ยิ่งอารมณ์ร้อนอยู่ด้วยสงสัยต้องรีบเอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ อย่านะถึงแม้จะพูดอย่างนั้นแต่ผมก็เหม่อมองดูกางเกงในนั้นนานไปหน่อย ตอนนั้นผมไม่ทันสังเกตว่าประตูห้องของตัวเองถูกเปิดออก เนื่องจากผมเป็นคนไทยผมเลยชินกับประตูที่ล็อกได้ประตูเรือนของผม เลยมีที่ล็อกไม้ติดเอาไว้ แต่ว่าเนื่องจากผมเหนื่อยโคตรผมเลยลืมล็อกควายเอ้ย
ไข่นะ
พอหันเข้าไปยังประตู ไม่แม่ก็น้องสาวมีสองอย่าง
แม่แล้ว
โอเค
กระดูก
ผมก็สอดสายตาของคนที่ยืนอยู่นั้น น้องหรือพี่
น้องน้อง ของดีๆอย่างงี้
เอ้ย
อ่ะต่อ
เธอคือเด็กสาวผมสั้นในชุดนักเรียนม.ปลายไม่นะไอ้พวกติดเซี่ยวฮาราจูกุหยุดเดี๋ยวนี้ สายตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความตกใจ โอ้ เธอคือคันซากิมิยะน้องสาวตามกฎหมายของผมกฎหมายเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย สิ่งที่เธอเห็นตอนนี้คือร่างของพี่ชายที่กำลังถือกางเกงในแม่ตัวเองอยู่ในมือไอพี่เหี้ย ในขณะที่ผมกำลังอึ้งอยู่นั้นเด็กสาวที่อยู่หน้า <laughs> เกี่ยวกล้องถ่ายรูปขึ้นมา โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แชะแชะ
แสงแฟลชพุ่งใส่ตาผมโอ้ยแฟลชมันเข้าตาเธอหันมาคนละเฮฮา ซึ่งมันเร็วเกินกว่าที่ผมจะเก็บของกลางนี้ทัน โอ้แบล็กเมล ไม่นานนักรูปถ่ายก็ออกมาจากกล้องพร้อมกับรอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปเพราะรูปเลยนะ
อ้าว
มันเอาไปทำอะไรไม่รู้ผมควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ไม่รู้ว่าฉันอิจฉา หรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนผิดเพลงกันสัก แต่เรื่องราวทั้งหมดทั้งความรักทั้งความทรงจำอันมีคุณค่าทั้งความลับของหมู่บ้านนี้ทั้งเลือดทั้งความตาย ต่างเริ่มต้นจากการเปิดฉากเช่นนั้นเองจบแล้วล่ะ
โอ้โห
จบยัง
เพิ่งโตขึ้น
นี่เกิดเรื่องเมื่อวานก็ผ่านไปทั้งวันแล้ว
อ่ะก็เริ่ม
แต่ทินมันเกมเต็มมันจะราคาเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ซื้อ หลังเกิดเรื่องเมื่อวานก็ผ่านไปทั้งวันแล้วผมยังไม่รู้ว่ากลับบ้านไปแล้วจะทำหน้าที่อย่างไรผมจึงได้แต่นั่งถอนหายใจอยู่ที่ห้องเรียน ลิ้นพันไปหมดแล้วอะ พลาดแบบสุดๆไม่คิดเลยว่าทุกอย่างที่ทำมาจะพังพินาศได้ในวันเดียวนี่เป็นเย็นวันศุกร์ที่ทรมานที่สุดในชีวิตเลยโอ้ยต้องกลับไปดูคืนความสุขเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยทรมานจัง มิยะยังไม่เอารูปนั้นไปฟ้องคุณโทมิโยะ เป็นไรโทมิโยะยังจะโล่งใจทันทีก็ไม่ได้ผมเชื่อสำหรับเธอแล้วแค่ฟ้องไม่พอหรอกเธอเอารูปนั้นไปประจานที่บอร์ดโรงเรียนแน่ๆเดี๋ยวจริงเหนื่อยวิ ใหญ่มิยะจะเอายังไงกับเรากันแน่นะ ในจังหวะที่ผมเครียดสุดประตูห้องก็เปิดออก ครืด สาวแว่น
ต้องเรียกว่าเพื่อนต้องเพื่อนเพื่อน
สาวแว่นไม่กอด มาฮิรุอ้าวยูยังไม่กลับเหรอจ๊ะ เด็กสาวคนนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เรียกผมให้ยูเฉยที่เป็นหลักฐานที่เห็นถึงความสนิทสนมหลังจากที่อยู่ชั้นเดียวกับเธอมานานหลายปี
มาละ โอ้
ยังแล้วมาฮิรุล่ะ เพิ่งกลับมาจากห้องอาจารย์น่ะ เธอวางกระเป๋าลงบนโต๊ะแล้วก็ถอนหายใจเล็กน้อย เฮ้ยอาจารย์ออกงานเทศกาลปีนี้ให้จัดบูธขายของน่ะแกเลยเรียก เธอเป็นคนในตระกูลมิวะผู้เป็นเจ้าของ เรียวกังและร้านขายของประจำหมู่บ้านตระกูลผู้กุมความศรีวิไลของหมู่บ้านนี้ไว้ ศรีวิไลกันเลย ในขณะที่ศาลเจ้าคันซากิอยู่ในภูเขาบ้านมิวะที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนี้เอาเป็นว่าแค่มองจากโรงเรียนที่เนินเขาที่ตั้งอยู่ ก็จะเห็นเรียวกังได้อย่างชัดเจนนอกจากเป็นคนของตระกูลมิวะที่คอยดูแลและรับผิดชอบพวกนักท่องเที่ยวแล้ว มาฮิรุยังเป็นหัวหน้าห้องอีกด้วย ก็ส่งเด็กเรียนนะเนาะ
ใช่
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งแหละที่อาจารย์ของเรียกไปคุย อะไรเหรอ เรื่องซ่อมกรงกระต่ายน่ะเมื่อวานนี้หลุดไปข้างนอกหลายตัวเลย
โอ้
โอ้โหน่าสงสาร
ไม่รู้ว่าเรื่องรูปโอ้ไม่ใช่
เรียนเมื่อวานนี้ผมไม่อยู่นี่นะ เอาเป็นรับเสียงเมื่อวานนี้ผมไม่อยู่นี่นะ โชคดีที่เราจับได้ทันแต่ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยล่ะ ไปลุกนิ่งไปพักหนึ่งโอ้ แต่มีตัวหนึ่งหายไปน่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไม่นะ มันอาจจะ Prison Break ไปสู่อิสรภาพแล้วมั้ง เลยจะเครียดไปสิริไม่ต้องคิดมากหรอกแค่ได้จับมาได้ก็เกือบหมดก็ดีแล้วล่ะ ดีมากเลยมาฮิรุ มากอดเร็ว มาฮิรุยิ้มให้ผมโอ้ เธอบิดขี้เกียจเบาๆ ขอบคุณจ้ะ เฮ้อแต่พอเป็นหัวหน้าห้องแล้วมันต้องปวดหัวกับหลายเรื่องเลยล่ะ ขยันจังนะคุณหัวหน้าห้องโอ้ ก็ไม่มีใครอยากเป็นนี่นาบอกให้ยูเป็นก็ไม่เอา ฉันไม่เหมาะกับหน้าที่รับผิดชอบอะไรแบบนั้นหรอกมาฮิรุน่ะเหมาะแล้ว ทั้งที่เป็นลูกชายของคันซากิซามะแท้ๆ ที่จริงแล้วยูควรจะเป็นหัวหน้าห้องมากกว่านะ ลูกเลี้ยงน่ะ
โอ้ อ๋อ
นั่นสินะ พ่อของผมทำงานที่หมู่บ้านนี้ได้แต่งงานกับคุณโทโมโยะที่เป็นเจ้าตระกูลคันซากิดังนั้นทั้งผมและพ่อจึงต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นคันซากิ แบบที่เรียกว่าแต่งเข้าตระกูล ไม่เพียงแค่เท่านั้นผมยังได้ชื่อคันจิใหม่ที่ออกเสียงเหมือนชื่อเล่นเก่าของผมด้วย ดังนั้นชื่อของผมจึงกลายเป็นยูที่แปลว่าตอนเย็น ว้าวคันซากิยูเฮ้ย เท่ว่ะเท่พี่เชียงตอนแรกผมรู้สึกไม่ชินมากๆในตอนนั้นผมเป็นแค่เด็กป.6
เออ
ที่เป็นชาวต่างชาติที่พูดญี่ปุ่นไม่ค่อยได้แต่ยังถูกปฏิบัติอย่างนอบน้อมเพราะเป็นลูกชายของคันซากิซามะอีกผมเลยรู้สึกแปลกแยกมากๆมีเพียงแค่มาฮิรุเท่านั้นที่เข้าหาผมยังเป็นกันเอง เธออาจเรียกผมว่าเธอจะเรียกผมว่ายูไม่ใช่ยูซัง วันนี้ยูดูแปลกๆนะแปลกดียังไงเหรอ ก็ดูเครียดๆไม่ค่อยมีสมาธิตอนเรียนแถมยังเกือบหลับในห้องอีกแอบดูแล้วล่ะแอบดูแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะอย่ารู้เลย นี่ผมเครียดถึงขนาดคนรอบข้างสังเกตได้เลยเหรอ เฮ้ย ผมจะอธิบายให้มาฮิรุฟังยังไงดีเนี่ย ก็เพราะว่าเอากางเกงในแม่มาเข้าห้องนอนแล้วถูกน้องสาวถ่ายรูปเก็บไว้อย่างนั้นเหรอ ไม่เข้าท่ามั้ง ฟังดูแย่สุดๆไปเลย
เอ้ยเอ้ยเราเป็นเด็กเป็นเรียนป่ะหรือว่าพูดความจริง
เขาเป็นเด็กเรียนเราต้องพูดเรื่องการเรียนกังวลเรื่องการเรียนนิดหน่อยนะ มาฮิรุมองผมด้วยสายตาไม่เชื่อถือ
นี่นี่ เอ้ย
สายตาแบบนั้นหมายความว่ายังไงกันนะ กันฟ้า ทำไมสนใจเรื่องการเรียนบ้างไม่ได้หรือไง ก็ปกติแล้วยูที่ฉันรู้จักถ้าไม่อ่านนิตยสารเพราะเป็นแมวที่ส่งมาจากเมืองหลวงก็อ่านการ์ตูนลามกไม่ได้ รู้ได้ไงวะ หรือว่านี่อยู่แต่จริงแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมาไม่นะ น่ากลัว มาฮิรุมองฉันเป็นคนยังไงกันเนี่ย
น่ากลัว
ที่ไหนเล่าอีกอย่างอย่าสาธยายงานเด็กๆคนอื่นอย่างนี้สิ
เขารู้กันหมดแล้ว
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินจะยุ่งเอา แหมห้องนี้ไม่มีใครนอกจากฉันกับยูหรอกนะและอีกอย่างฉันไม่ได้บอกสักหน่อยมีพวกชอบตะแลกันหน้าอกด้วย
เฮ้ย <laughs> น่าสนใจ เฮ้ยถ้ารู้ก็บอกเลย
สุดปอดบอกเลยสุดปอด ไม่ใช่สักหน่อย ก็บอกอยู่หยกๆว่าอย่าพูดถึงงานอดิเรกแบบนั้นจะพูดทำไมเล่าโธ่ ชั่วไประหว่างชุดเมดกับชุดนักศึกษาเนี่ยยูคุงชอบแบบไหนมากกว่ากันเหรอ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเลือกดีๆเลือกดีๆเฮ้ยเลือกยากนะเลือกยาก
อุ้ย เมื่อกี้มองลั่น
ชุดนักศึกษาดิ เฮ้ยแต่ชุดใหม่ก็น่าสนุก
มันก็ต้องชุดนักศึกษาอยู่แล้ว
เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อย อืม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วก็บอกอยู่ไงว่าต้องเป็นอย่าไปชวนคุยเรื่องแบบนี้ไง โธ่ เดี๋ยวสิทำไมถึงรู้เรื่องวันนี้ได้ไงเนี่ยก็อยู่นั่นแหละที่ชอบสั่งหนังสือแบบนี้มาที่บ้านฉันจะไม่รู้ได้ไงล่ะมีแต่หนังสือแบบนี้ทั้งนั้นเลย โอ้ไม่ดีเลยรู้ไหมว่ากว่าจะสร้างของแบบนี้พ้นสายตาคณะกรรมการหมู่บ้านน่ะมันยากแค่ไหนนะ จู่ๆก็รู้สึกผิดขึ้นมาเลยแฮะ
โอ้เดี๋ยวว่าสั่งประจำ
โทษทีแล้วกันนะที่ทำให้ไม่ได้ลำบากนะ ผมรีบขอโทษขอโพยเธอด้วยความรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนสนิทตัวเองรู้สึกลำบากใจอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกไปหมู่บ้านนี้มีระบบตรวจสอบที่เข้มงวดมีการตรวจตาสิ่งของที่ส่งมาจากภายนอกเป็นพิเศษ ทุกอย่างอาจถูกส่งไปที่เดียวกันของตระกูลมิวะเป็นที่แรก ช่องทางลักลอบนำเข้าสินค้าของผมก็คือขอให้มาฮิโร่ช่วยในจังหวะนั้นนั่นเอง ดังนั้นเธอจะรู้รสนิยมของผมได้ก็ไม่แปลกนักหรอก มันไม่ได้ห่ออะไรวะหนังสือมันไม่ได้ห่อมาหรอ
มันต้องแกะดูไงไอ้เนี่ยมันจะดูแกะดูเลย
อ๋อแต่ตรวจสอบ
เพื่อนเพื่อนน่าจะนี่
ก็จะรู้สึกแย่เลยล่ะที่ทำให้เพื่อนตัวเองอะรู้สึกอะไรแบบนี้นะเพื่อนสาวซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือภาพหรือนิยายแค่เห็นปกมาฮิรุก็หน้าแดงแป๊ดแล้ว นั่นทำผมเอารู้สึกผิดเหมือนกันแหละแต่เขาได้รับสัญญาว่าถ้าฉันรับของให้เธอจะมาช่วยงานใช่ไหม
อุ้ย ช่วยอะไร
ตอนสัญญาได้น่ะครั้งนี้ได้ช่วยอะไรล่ะ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้น่ะเป็นวันเทศกาลไงงานพิธีรอบนี้คนจองเที่ยวเยอะเลยโดยการที่บ้านฉันเลยคนไม่พอน่ะแล้วก็ ถึงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วบอกว่า ฉันคนเดียวก็ไม่ไหว ให้ตายสินะ ศาลเจ้าคันซากิมีพิธีกรรมสองแบบ แบบแรกพิธีบูชาเทพอิซึนามิอิซานามิ ทำทุกเดือนในถ้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวหมู่บ้านที่เป็นการภายใน ส่วนพิธีบูชาอิซานางิจะทำในศาลเจ้าคันซากิบนภูเขาทำปีละ2 ครั้ง คือช่วงวันโทจิ หรือเหมายันช่วงสิ้นปี และช่วงวันเกชิ หรือคริสต์มาสยันช่วงต้นฤดูร้อน ใช่ป่าวะช่างมันเถอะเนาะ
ช่างมันเถอะ
พิธีนี้จะเปิดให้คนทั่วไปเข้าร่วม
สับอะไร
โดยจะมีนักท่องเที่ยวซื้อทัวร์3 วัน 2 คืนมาเที่ยวเทศกาลในหมู่บ้านด้วยอย่าน่าซื้อวะ
อ่า
เก็บ ก็ดีเหมือนกันผมจะได้หลบหน้าจากมิยะสักพัก จริงเหรอขอบคุณนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกหน้าแค่นี้เองแต่ว่าไปนะไปทำงานที่บ้านเธอบ่อยๆแบบนี้จะดีเหรอ ทำไมล่ะ คราวก่อนคุณนะพูดว่ามาทำงานบ่อยๆแบบนี้น่าจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นวิวะแทน โอ้เปลี่ยน
เฮ้ย
ยอมครับผมยอม
แต่ง
แต่งครับ
ยอมเปลี่ยน
แต่งค่ะ จะจริงเหรอ แล้วอยู่คิดว่าไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเอาแล้ว
ถึงคิดว่าไม่เหมาะที่ใช้นามสกุลคาซากิจริงๆแหละนะขนาดคุณนะที่เป็นชาวใหญ่หมู่บ้านยังคิดแบบนั้นเลย ไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อยแบบนั้นน่ะ ทันใดนั้นเสียงประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง
แขกเข้าบ้าน เฮ้ย
โอ้ไม่ และคนที่เปิดมาคือมิยะ อย่านะ
แย่แล้วนี่โคตรแย่เลยนี่หว่าสัญญาณของผมบอกว่า สถานการณ์ในตอนนี้นะมันเลวร้ายสุด ผมกลืนน้ำลาย โอ้
ถ้ามิยะบอกเรื่องเมื่อวานไป ให้มาฮิรุฟังแล้วก็
พี่มานี่หน่อยสิ
มิยะจังมีอะไรเหรอจู่ๆก็
ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ป่ะ อย่าพุ่งเป้าหมายที่มาฮิรุแทนเดินเข้ามาใกล้ๆมาฮิรุ พวกมีวะก็แบบนี้แหละ ชอบสารแหนไม่เข้าเรื่องเป็นแค่พวกตัวรองแท้ๆพวกสายเลือดชั้นต่ำนะอย่ามาทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลย ขายใจรูปเธอน่ะรู้สึก สะอึดสะเอียนจะตายอยู่แล้วอ่ะ
พูดแรงกันไปแล้วนะมิยะ แต่ว่ามาฮารุที่โดนด่ากับดึงแขนเสื้อของผมไว้ ไม่เป็นไรหรอกยู ฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวสิมาฮิรุ ขอโทษนะยูพอดีมีธุระน่ะไปก่อนนะ มาฮิรุ มาฮิรุ
โอ้ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วมาฮิรุวิ่งออกไปแล้วแต่ที่ผมอยู่กับมิยะเพียงสองคน มิยะมองมาที่ มิยะมองมาฮิรุที่วิ่งออกไปด้วยหางตาก่อนที่จะมองมาที่ผม ทำตัวเป็นพระเอกเหลือเกินนะคุณพี่
เป็นแค่ไอ้ขยะลามกแท้
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ถ้ายายหมูมิวะเห็นภาพเมื่อคืนแล้วก็เธอคิดว่าพี่เป็นเพื่อนอยู่ไหมเนี่ย เธอถอนหายใจและเปลี่ยนเรื่องคุย เดี๋ยวช่วยตามหนูหน่อยได้ไหม
ตอนนี้น่ะต่อให้เธอสั่งให้ผมเป็นนรกผมก็ปฏิเสธไม่ได้แน่ๆ เดี๋ยวนะ
เมื่อก่อนผมกับมิยะเคยเป็นพี่น้องที่เข้ากันได้ดี ถึงแม้จะเกิดในปีเดียวกันแต่ผมเกิดต้นปีส่วนมิยะเกิดในช่วงท้ายๆ เธอเลยเรียกผมว่าพี่ เราสองคน พ่อและคุณมาทามายะชอบไปปิกนิกกันบนภูเขา มิยะติดพ่อมากและชอบให้พ่อสอนถ่ายรูป
ไม่นะ
พวกเขาดูราวเป็นพ่อลูกแท้ๆกันเลยจริงๆ
ในตอนนั้นพวกเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก จนเมื่อ3 ปีก่อนทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พ่อของผมเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุขอโทษครับขอโทษครับขอไปคุณผู้ชมทุกท่าน
เดี๋ยวคัดได้คัดได้คัดได้
ขัดนะขัดจมูกขัดจมูกไว้เหี้ยพวกเขาขับรถออกไปทำธุระนอกบ้านในวันที่ฝนตกและพลาดหลุดโค้งตกลงไปในหน้าผา
คัดได้
เชี่ยคือ Game
แซด
of the Year
ดราม่าดรา ม่า
Game of the Year
เออจริง
Drama of the Year
เกมไฮกว่าไซเบอร์พังอีก
ทุย ว่ากันว่าน้ำมันในถังรั่วทำให้รถไหม้ทั้งคันทั้งที่อยู่กลางสายฝน ศพของพ่อก็ถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน
โอ้
ผมได้แต่หวังว่าพ่อจะเสียชีวิตไปทันทีก่อนที่ไฟจะลุกขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นพ่อคงทนถูกเผาทั้งเป็น คงเป็นการตายที่ทรมานที่สุด จากอุบัติเหตุครั้งนั้นมิยะก็เปลี่ยนไป เธอทำตัวเหมือนเราสองคนไม่รู้จักกัน เหลือแค่สายตาเธอที่มองผมไม่ใช่สายตาของน้องสาวที่น่ารักคนเดิม
โอ้
มันเย็นชาแล้วก็ว่าผมเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่ง
จุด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 
มิยะเดินนำขึ้นไปยังชั้นสองของตึก ที่นี่มีห้องชมรมถ่ายภาพซึ่งเธอเป็นสมาชิกอยู่อย่าบอกนะไม่มีใครในห้องอื่นนอกจากผมกับมิยะอย่านะ
เอ๊ะ
มันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะน้องสาวผมเป็นสมาชิกคนเดียวในชมรมนี้ น้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก ผมมองไปรอบๆภาพที่ถูกแขวนไว้มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เธอเป็นคนถ่ายภาพทั้งหมดเลยเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วก็ใช่แหละยกเว้นบางภาพที่เอามาจากเน็ตกับหนังสือ จริงสิมีภาพที่นายน่าจะชอบมากกว่านี้อีก มิยาพูดก่อนที่จะหยิบรูปภาพใบหนึ่งโยนมาให้ผม
มันเป็นรูปของคุณโทโมโยะที่ตอนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่นะ โอ้โห สุดยอด ผมสามารถมองเห็นนะโอเคในบางเธอได้ชัดเจน
โอ้ สุดยอด
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
เออ
ไอ้โรคจิตผมถามเพื่อเรียกศีลธรรมอันดีของตัวเองกลับคืนมา
<laughs> ชอบหนักไม่ใช่เหรอชุดในของแม่น่ะ แค่ท่อนล่างคงไม่หนำใจใช่ไหมล่ะหรือว่าเป็นลูกของยายหมูตัวเมียมีวัดเท่านั้นถึงจะชอบ
มาฮิรุไปทำอะไรให้เธอถึงได้พูดจาไม่ดีแบบนี้
คิดจะสั่งสอนศีลธรรมผู้อื่นงั้นเหรอ
ไอ้น้องไม่รักดี
แต่ทางที่เป็นแค่ไอ้โรคจิตแท้
เด็กสาวหยิบลูกถ่างของผมตอนกำลังถือกางเกงในคุณโทโมโยะอยู่บนเตียงไม่นะภาพถูกถ่ายมาได้สวยมากพี่ที่ว่าเห็นหมดทุกอย่างเลยล่ะ เด็กสาวยิ้มเยาะออกมาเบาๆมิยะขอละภาพนั้นน่ะพี่ขอแล้วนะ พี่น่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าภาพหลุดไปแล้วก็คุณโทโมโยะจะเสียใจนะแต่กูของเราคงถูกนินทาต่อว่า
วิธีการพูดแบบนั้นน่ะมันอะไรกันน่ะ นั่นคือวิธีการพูดคนที่อับอายหรือสำนึกผิดซะที่ไหนกันล่ะ นายพูดเหมือนโทษฉันว่าเป็นคนทำลายชื่อเสียงของตระกูลซะเองเลย อีกอย่าง นายเป็นห่วงชื่อของคันซากิด้วยงั้นเหรอ นายเป็นแค่ของปลอมแท้ๆไอ้คนนอกไม่ใช่ชาวบ้านของคันซากิซะหน่อยไม่สิอย่างนายนะจะบอกว่าสืบเชื้อสายมาจากเทพแห่งพระอาทิตย์ยังไม่ได้เลย อย่างนายล่ะไม่มีสิทธิ์บอกว่าเป็นพี่ฉันด้วยซ้ำ
อย่านะ มิยะพูดถูก แม้ผมจะใช้ชื่อคันซากิแต่จริงๆแล้วผมก็เป็นลูกติดของเขยแต่งเข้า ดังนั้นสถานะก็แค่ของปลอมไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์อย่างที่เธอว่า
แต่จริงของนายถ้ารูปนี้หลุดไปแล้วก็คนทั้งหมู่บ้านจะซุบซิบนินทาว่ายังไงกัน คันสกิซามะ ช่างพลาดไปเสียจริงไปรับเอาเจ้าลิงหื่นแบบนี้มาเข้าตระกูล
ไม่นะ
แล้วนายล่ะ จะเป็นยังไงกันแน่เจ้าของปลอม จะเดินไปโรงเรียนโดยแบกรับสายตาเช่นนั้นจากทั้งหมู่บ้านได้หรือเปล่า
แบบนั้นแย่ยิ่งกว่าตายทั้งเป็นซะอีก แต่ให้ทำยังไงอย่านะ
อย่างน้อยก็แสดงความเสียใจมาสิ
ขอโทษ มิยะแล้วก็อีมานั่งลงตรงหน้าผม
<laughs> อืม
ไอ้โรคจิตดำนายนะไม่มีค่าแม้กระทั่งเป็นมนุษย์อยู่แล้ว
คุกเข่าแล้วมาก้มกราบฉันที่เป็นเทพของนายซะ
กราบตีนกู เอาจริงดิ
คิดว่าฉันล้อเล่นเหรอบอกไว้ก่อนว่ารูปใบนี้อาจจะไปถึงนางกะหรี่มาฮิรุกับคนในหมู่บ้านเมื่อไหร่ก็ได้
ผมไม่รู้จะต้องทำยังไงดีแต่ที่แน่ๆคือไม่ยากกุมชะตาของผมไม่เหมือนกับพระเจ้าไม่มีผิด ศักดิ์ศรีของตัวเองกับชีวิตปกติสุดในหมู่บ้านนี้ผมควรเลือกอะไรดี ยอมเบี้ยล่างหรือประงาดสู้เถอะเหรอ
แหม ไปง่าย
เฮ้ของแน่แล้วลูกผู้ชายน่ะฆ่าได้ยอมไม่ได้นะเว้ย ถึงจะได้งบแต่ผมไม่มีทางทิ้งศักดิ์ศรีและยอมเบี้ยล่างของน้องสาวตัวเองเด็ดขาด
ๆแหม
คุกเข่าเหรอ
นั่นแหละ
<laughs> อย่างแรกก็คือค่อยๆนั่งลงช้าๆแล้วน้ำหนัก
อืม
ตัว แล้วก็เข่าเอาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะลงไม่ดีทำให้ขาปวดได้ ผมแนบสองมือลงกับพื้นแตะหน้าผากกับพื้น
มาละ
ตามรูปแบบการคำนับที่ลำเลียงมาจากศาลเจ้าโอ้เป็นจาค้าประดิษฐ์ ขอร้องเลยครับท่านมิยะได้โปรดอย่าเอาเรื่องผมไปบอกใครนะครับ
เออ
ขอโทษครับผมมันก็แค่ไอ้ขี้แพ้เป็นเบี้ยล่างของน้องสาวจริงๆครับ
<laughs> ไม่คิดเลยว่าคนอย่างนายมันจะไร้ศักดิ์ศรีสุดๆนี่นายยอมก้มหัวให้เพื่อฉันนายสมเพชชะมัดเลย
ผมรู้สึกแย่ชะมัด แถวที่เธอพูดมันก็แทงใจดำผมซะด้วย มันมีคำสอนที่ว่าศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ ถึงจะให้สภาพในฐานะมนุษย์มันน่าอดสูแค่ไหนก็เหอะ ชีวิตจริงน่ะต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ได้โปรดเถอะท่านมิยะได้โปรดอย่าเอาเรื่องนี้บอกใครเลยนะครับ
ได้สิเงยหน้าขึ้นมา
โอ้ หายแล้ว
โอ้จ้ามาก